เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สามร้อยแปดสิบแปด ขุมกำลังสูงสุด สามยอดยุทธหยวนอิง วันนี้เป็นวันที่จะมีการประกาศภารกิจดาวสุดขอบฟ้า ทีมสิบอันดับแรกในทำเนียบดวงดาว ล้วนอยู่ที่นี่กันพร้อมหน้า หัวหน้าหงทงเอียงหน้าเข้ามากระซิบเบาๆ ลีเหยาม่านตาหดแคบลงทันควัน กระแสความคิดจิตศักดิ์สิทธิ์กวาดไปรอบๆอย่างระมัดระวัง สุดยอดทีมสิบอันดับแรกของทำเนียบดวงดาว โดยทั่วไปแล้วจะไม่อยู่ในเมืองจีซิงนานเกินไป พวกมันมักจะเข่นฆ่าจากดวงดาวลับแห่งหนึ่ง ไปยังดวงดาวลับอีกแห่งหนึ่ง ดังนั้นหลายทีมมักจะสวนทางกับทีมฉิงธงเสมอ หลี่เหยาแทบไม่เคยพบตัวจริงของพวกมันมาก่อน แต่จะอย่างไรมันเคยชมดูบันทึกการต่อสู้ของยอดฝีมือเหล่านี้มากกว่าพันครั้ง เรียนรู้บทเรียนจากประสบการณ์ต่อสู้ของพวกมัน ดังนั้นจดจำพวกมันได้ในทันที ทีมเก้ากระถาง สมาชิกทั้งหกล้วนมีพลังฝึกปือ อยู่ในด่านจูจีขั้นกลางและขั้นสูง ความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในหมู่นักตระเวนดวงดาวทั้งหมด ทีมไร้เงาในบรรดาสมาชิกทั้งหก มีอยู่สี่คนเป็นยอดฝีมือการโจมตีทางจิต พวกมันสามารถบดทำลายสมองของศัตรูโดยไม่เห็นเลือด ทีมเขี้ยวขาว สมาชิกทั้งหกล้วน เป็นยอดฝีมือที่เชี่ยวชาญวิชาปืนสับประยุทธ์ เมื่อตาข่ายกระสุนปืนที่สามารถปิดฟ้าคลุมดินก่อตัวขึ้น แม้แต่ราชาอสูรอาจต้องสังเวยชีวิตได้โดยง่าย แน่นอนว่ายังมีทีมวิญญาณสายฟ้าที่นำโดยเอียนจุ้น รั้งอันดับแรกของทำเนียบดวงดาวตลอดเวลาหนึ่งปีเต็ม ถือเป็นราชาที่แท้จริงแห่งสมาคมดวงดาวลับ ในขณะที่หลีเหยาลอบมองดูทีมอื่นๆทั้งเก้านักตระเวนดวงดาวของเก้าทีมก็กำลังเฝ้ามองมันอย่างเงียบๆเช่นกัน ทีมฉิงธงเคยอยู่ในห้าอันดับแรกของทำเนียบดวงดาว คราครั้งนี้หวนกลับมาได้ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ สมาชิกเก่าเช่นหงธงหรือป่าเหวยฉีล้วนเป็นนักตระเวนดวงดาวฝีมือเยี่ยม ความสามารถของพวกมันเป็นที่ยอมรับกันมานานแล้ว ในทางกลับกัน ฝีมืออันโดดเด่นของสองผู้มาใหม่ อีแรงหลี่เหยาและนางมารเพลิงเดือดติงหลิงตัง กับดึงดูดความสนใจของนักตระเวนดวงดาว และบรรดาสำนักผู้บำเพ็ญตนมากยิ่งกว่า มหาโลกธาตุทั้งสองกว่าจะหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่เรื่องที่จะสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืน จากการคำนวณของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน คาดว่าต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปี หรืออาจจะนานยิ่งกว่านั้น กว่าที่กระบวนการนี้จะเสร็จสิ้นลง โดยขุมกำลังของทั้งสองฝ่ายในปัจจุบัน ก่อนที่โลกทั้งสองจะหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์ หากไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เกรงว่าจะไม่มีฝ่ายใดสามารถปราบพิชิตอีกฝ่ายได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ สงครามที่ยืดเยื้อนี้อาจกินเวลายาวนานหลายสิบปี ยอดฝีมือรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งเช่นหลีเหยาและติงหลิงต่าง ในเวลานี้อาจมีพลังฝึกปรือเพียงด่านจูจีขั้นต้น หรือด่านจูจีขั้นกลาง แต่หลังจาก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีของการฝึกฝนและต่อสู้อย่างหนัก ตราบใดที่พวกมันไม่ตายไปเสียก่อน ก็มีความเป็นไปได้มากว่าจะสามารถทะยานขึ้นเป็นสุดยอดฝีมือชั้นแนวหน้าของภพกำเนิดสวรรค์ กับคนเช่นนี้ การสร้างไมตรีต่อกันเอาไว้อาจไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังลอบประเมินซึ่งกันและกัน พลันปรากฏสายลมพัดวูบโดยไม่มีวี่แววล่วงหน้ากวาดม้วนเข้ามาในห้องอย่างประหลาด คล้ายมีแสงวาบขึ้นตรงหน้าทุกคน เงาร่างสามสายพลันปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าห้องโถงใหญ่ ราวกับว่าพวกมันยืนอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่ต้น หลีเหยาคึกคักขึ้นอักโข ยอดยุทธที่แท้จริงมาถึงแล้ว ด้านซ้ายสุดเป็นบุรุษหัวโล้นร่างกำยำ สูงใหญ่กว่าสองเมตร กล้ามเนื้อโป่งนูนออกมา ทำให้เสื้อผ้าสีดำดูคับแคบกว่าปกติ คล้ายจะฉีกขาดได้ทุกเมื่อ บนแผ่นหลังสะพายไว้ด้วยกระบี่บินที่มีขนาดเล็กอย่างยิ่ง ดูไปราวกับของเล่นเด็กก็มิปาน ซึ่งความจริง บุรุษกำยำที่แกร่งกร้าวทรงพลังถึงเพียงนี้ สมควรใช้ดาบใบเลื่อยฟันโซ่ขนาดยาวไม่น้อยกว่า สองเมตร สามเมตร เพื่อที่จะสามารถพาภูผาทลายปฐพีในดาบเดียว แต่มันกลับใช้กระบี่บินเล่มน้อยที่มีความยาวไม่ถึง ยี่สิบ เซนติเมตร ดูไปคล้ายป้ายเหล็กอันหนึ่ง นับว่าน่าขันอยู่บ้าง คนที่อยู่ตรงกลางเป็นชายชราหน้าตาพื้นเพธรรมดา สวมอาภรณ์เนื้อหยาบที่เรียบง่าย ดวงตาครึ่งหลับครึ่งลืม ผมสีดอกเหลาดูยุ่งเหยิง ไม่ต่างจากชายชราวัยไม้ใกล้ฝั่งที่กำลังนั่งยองๆอยู่ข้างแปลงผัก หรือกำลังเดินหมากกับสหายวัยเดียวกัน ซึ่งพบเห็นได้ทุกที่ในเมืองทั่วไป ส่วนทางขวาสุดเป็นสตรีวัยกลางคนที่สง่างามนางหนึ่ง เนื่องเพราะนางมาที่นี่เพื่อสักการะดวงวิญญาณวีรชน จึงสวมอาภรณ์สีขาวเรียบขรึม ให้ความรู้สึกไม่แปดเปื้อนฝุ่นธุลีทางโลกชนิดหนึ่ง กลิ่นอายสภาวะของยอดยุทธทั้งสามถูกซุกงำไว้อย่างสมบูรณ์ แต่กระนั้นกลับแผ่ซ่านอำนาจบารมีตามธรรมชาติ นี่ก็คือระดับชั้นที่เรียกว่า แม้ไม่ต้องพิโรธยังมีบารมีสยบขวัญผู้คน นี่คือหยวนอิง หยวนอิงสามคนหลี่เหยาดวงตาทอแววร้อนระอุ แทบใช้ปลายนิ้วเบิกตาขึ้นให้มากที่สุด เพราะเกรงว่าจะพลาดรายละเอียดใดไป ในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรกำเนิดสวรรค์ มีตัวประหลาดเท่าด่านหยวนอิงเพียงไม่กี่สิบคน และผู้เข้มแข็งด่านจินตัน มีจำนวนไม่กี่ร้อยคน ในบรรดาตัวประหลาดเท่าด่านหยวนอิงทั้งหมด ผู้บำเพ็ญตนประเภทต่อสู้ที่แท้จริงมีเพียงไม่เกินสิบคนนอกเหนือจากนั้น หยวนอิงส่วนใหญ่มักเป็นประเภทบริหารจัดการและประเภทค้นคว้าวิจัย ท้ายที่สุดแล้วความก้าวหน้าของผู้บำเพ็ญตนประเภทต่อสู้ต้องก่อร่างขึ้นจากการต่อสู้อันดุเดือดนับครั้งไม่ถ้วน อัตราการเสียชีวิตย่อมสูงกว่าผู้บำเพ็ญตนประเภทอื่นมาก ยอดยุทธด่านหยวนอิงทั้งสามที่เบื้องหน้าเป็นกรรมการบริหารของสมาคมดวงดาวลับหลี่เหยายังเคยใช้แต้มคุณูปการจำนวนมากเพื่อแลกกันกับบันทึกการต่อสู้ของพวกมัน ดังนั้นจดจำได้ทันที ทั้งสามคนล้วนเป็นผู้บำเพ็ญตนประเภทต่อสู้ เรียกได้ว่าหนึ่งในสามของขุมกำลังสูงสุดของภพกำเนิดสวรรค์กำลังยืนอยู่ที่เบื้องหน้ามันนี้เอง ตื่นเต้นเทิดทูนบูชาและหลงไหลใฝ่ฝัน หลี่เหยากลั้นหายใจ พยายามนึกทบทวนเรื่องราวของหยวนอิงทั้งสามท่านที่เบื้องหน้า ชายชราตรงกลางที่ดูพื้นเพธรรมดา คือบรรพชนรุ่นก่อนของสำนักหมัดปีศาจ เทพเหล็กไหลเหยียนป้า ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามผู้ฝึกปรือสังขารที่แข็งแกร่งที่สุดในภพกำเนิดสวรรค์ ยามดูแคลนอาวุธวิเศษทั้งมวล อาศัยเพียงหมัดคู่หนึ่งเพื่อปราบพิชิตโลกราชาแห่งนักรบดั้งเดิม ผู้อยู่ยงคงกระพัน หลี่เหยาเคยศึกษาบันทึกการต่อสู้ของยอดคนท่านนี้ เคยเห็นท่านผู้อาวุโสใช้เพียงมือเปล่า ต่อยราชาอสูรจนตายภายในเวลาไม่ถึงห้าวินาที ต้องยอมรับว่าหมัดของคนผู้นี้เป็นอาวุธวิเศษที่คมกล้าที่สุดในโลก น่ากลัวยิ่งกว่าอาวุธวิเศษใดๆ หญิงงามวัยกลางคนทางด้านขวามือเป็นผู้บำเพ็ญตนประเภทผสมผสาน มีฝีมือทั้งในด้านการต่อสู้และศิลปะวรรณกรรม เจ็ดความฝัน เหมิงเหวยหยาง นางเป็นนักวาดภาพลวงตา ซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพที่ลึกลับที่สุดในโลกแห่งการบำเพ็ญตน ถนัดในการใช้ตัวอักษรเพื่อสร้างโลกแห่งภาพลวงตาอันลี้ลับพิสดาร กักขังศัตรูเอาไว้ภายใน ทำให้ตกอยู่ภายใต้การต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ภายใต้กฎเกณฑ์ที่นางเป็นผู้กำหนด ส่วนบุรุษทรงพลังหัวโล้นทางด้านซ้ายที่ใช้กระบี่ไหวใยเงิน หากบอกว่ากระบี่กับขนาดร่างกายของมันไม่สอดคล้องกัน ฉายานามของมันก็ยิ่งไม่เข้ากับรูปร่างกำยำของมันมากกว่า นั่นคือเม็ดทราย เม็ดทรายซาเทียนฉิง ปีนี้อายุหนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบสอง เป็นผู้ก่อตั้งลัทธิกรวดทราย ลัทธิกรวดทรายไม่ใช่ค่ายสำนักที่แท้จริง เป็นเพียงกลุ่มผู้บำเพ็ญตนจากค่ายสำนักต่างๆ ที่มารวมตัวกัน ภายใต้ปรัชญาความเชื่อของการฝึกฝีมือที่คล้ายคลึงกัน มันจะจัดงานชุมนุมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอยู่เป็นประจำ ผู้บำเพ็ญตนที่ศรัทธาในลัทธิกรวดทราย เชื่อว่าสิ่งที่เป็นตัวกำหนดความแข็งแกร่งที่แท้จริงก็คือความเร็ว ขอเพียงความเร็วบรรลุถึงระดับหนึ่ง แม้แต่กรวดทรายเม็ดเดียวก็สามารถสังหารหยวนอิงได้ ดังนั้นสำหรับพวกมันแล้ว อาวุธวิเศษอันใด ลำแสงหรือวิชาอภินิหารอื่นๆทุกชนิด ล้วนเกินความจำเป็นทั้งสิ้น สิ่งที่ลัทธิกรวดทรายมุ่งมั่นศึกษามีเพียงสิ่งเดียว นั่นคือวิธีการเร่งความเร็วของสิ่งธรรมดาสามัญไปสู่สภาวะความเร็วสูงจนทำลายขีดจำกัด ดังนั้นลัทธิกรวดทรายจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลัทธิเร่งความเร็ว พวกมันเชื่อว่าขอเพียงสามารถเร่งความเร็วจนเกินขีดจำกัดอย่างแท้จริง นับประสาอะไรกับการฆ่าหยวนอิงด้วยกรวดทรายเม็ดเดียว แม้กระทั่งระเบิดดาวเคราะห์ทั้งดวงก็ยังเป็นไปได้ แน่นอนว่าด้วยความเร็วระดับนั้น วิธีการรักษาเม็ดทรายให้คงรูปอยู่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว แม้ว่าผู้บำเพ็ญตนนับไม่ถ้วนจะขบขันกับแนวคิดการฝึกฝีมือของลัทธิกรวดทราย แต่ไม่เคยมีผู้ใดกล้าสงสัยในความแข็งแกร่งของซาเทียนชิงมาก่อน เนื่องเพราะในการประชันมหาเต๋านับครั้งไม่ถ้วน ซาเทียนชิงได้พิสูจน์ยืนยันแนวคิดของมันทุกครั้งด้วยกระบี่ไวใยเงินที่สะพายอยู่บนหลังของมัน การปรากฏตัวของหยวนอิงผู้แข็งแกร่งสามท่านก่อให้เกิดความเงียบอย่างประหลาดในห้องโถง ทุกคนก็ไม่ต่างจากหลี่เหยา ได้แต่เบิงตาจ้องมองสามสุดยอดฝีมือด้วยความหลงไหล และเทิดทูนบูชา ยอดยุทธด่านหยวนอิงทั้งสาม ก่อนอื่นจุดธูปคารวะต่อนักตระเวนดวงดาวผู้ร่วงลับอย่างเคร่งขรึม หลังจากนิ่งเงียบงันหนึ่งนาทีเต็ม พวกมันก็หันกลับมา ประกายตาคมกล้ากวาดผ่านกลุ่มคนอย่างรวดเร็ว เจ็ดความฝันเหมิงเหวยอย่างกล่าวอย่างเฉื่อยชา สามเดือนที่แล้ว สมาคมดวงดาวลับได้ประกาศภารกิจลับ ซึ่งต้องการผู้มีคุณสมบัติเป็นจำนวนสิบทีม ทีมรบดวงดาวทั้งสิบจะได้รับการชี้แนะอย่างละเอียดจากกรรมการบริหาร เก้า คนของสมาคมดวงดาวลับเหล่า รวมถึงยอดฝีมือดานหยวนอิงคนอื่นๆ ในโลกแห่งการบำเพ็ญกำเนิดสวรรค์ เชื่อว่าทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าปฏิบัติการลับในครั้งนี้ก็คือการสำรวจดาวสุดขอบฟ้า ตามข่าวสารล่าสุดที่เราสืบทราบมา พบอสูรโลหิตกำลังทุ่มเททรัพยากรทั้งมวล ระดมกำลังสร้างค่ายกลเคลื่อนย้ายขนาดใหญ่โตมโหฬารอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เรียกว่าเนตรอสูรโลหิต ในขณะเดียวกัน ทั่วทั้งดินแดนอสูรโลหิต จะทำการคัดเลือกเชื้อพระวงศ์และบุตรหลานขุนนางจากอาณาจักรใหญ่น้อยทุกแห่ง ใช้วิธีการรับที่โหดร้ายกระหายเลือดที่สุด เสริมความแข็งแกร่งให้แก่ผู้ที่ได้รับการคัดเลือก และเตรียมส่งพวกมันไปยังดาวสุดขอบฟ้า กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ นักตระเวนดวงดาวที่เข้าร่วมภารกิจสำรวจดาวสุดขอบฟ้า มีความเป็นไปได้มากว่าจะต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทั้งโอกาสและความเสี่ยงล้วนเปิดเผยให้พวกเจ้าทราบทั้งหมดแล้ว หากมีคนต้องการถอนตัว กรุณาถอยออกไปในทันที เพื่อให้ทีมในลำดับถัดไปเข้ามาแทนที่ แต่หากทุกคนตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ภารกิจสำรวจดาวสุดขอบฟ้าจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการตั้งแต่วินาทีนี้ หนึ่งวันให้หลังห่างจากเมืองจีซิง สามร้อย กิโลเมตร ในหุบเขาที่เต็มไปด้วยก้อนหินรูปร่างประหลาด ฐานทัพทหารหกแห่งตั้งเรียงรายอยู่รอบนอก เต็มไปด้วยเครื่องยิงกระบี่บินนับไม่ถ้วน มีค่ายกลป้องกันต่อต้านอากาศยานเรียงรายแน่นขนาด มีแม้กระทั่งเรือรบผลึกวิเศษมากกว่า หนึ่งร้อย ลำ ประจำการอยู่รอบบริเวณ ภายในหุบเขาเห็นหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า สามร้อยถึงห้าร้อย เมตร ผนังของหลุมยักษ์เรียบเนียนราวกับกระจก คล้ายถูกเผาด้วยความร้อนสูงมากจนกลายเป็นแก้ว ดูผิวเผินราวกับปากป่องภูเขาไฟ ซึ่งเกิดจากอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่ตกลงมาอย่างรุนแรง เรือเหาะพลังปราณหลายลำ ผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวด ก่อนจะมุ่งหน้าตรงไปยังหลุมอุกกาบาตยักษ์ ลีเหยาแนบหน้ากับช่องหน้าต่าง ดวงตาเบิ่งกว้าง พยายามสังเกตหลุมยักษ์อย่างระมัดระวัง ยิ่งเข้าไปใกล้ก็ยิ่งประทับใจกับความงดงามของหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์ ตัวมันเองประหนึ่งมดปวกที่คลานอยู่บนกระทะเหล็กขนาดมหึมาก็ไม่ปาน รอจนเข้าไปใกล้ในระยะ ห้าร้อย เมตร มันค่อยมองเห็นอย่างเรือนลางว่าบนผนังของหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่นั้น เต็มไปด้วยอักขระยันต์ขนาดเท่าฝ่ามือเรียงรายแน่นขนาด ปราศจากพื้นที่ว่างแม้สักส่วนเสี้ยว กล่าวได้ว่าในหลุมขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า สามร้อยถึงห้าร้อย เมตร กับสลักเต็มแน่นทุกพื้นที่ด้วยอักขระยันต์ขนาดเท่าฝ่ามือ นับเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงไหน ตรงใจกลางของปากป่องภูเขาไฟยักษ์ มีหลุมดำมืดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า สิบ เมตร ทอดลึกลงไปใต้ดิน ทำให้หลุมรูปปากป่องภูเขาไฟขนาดใหญ่นี้มีลักษณะคล้ายกับกลวย ลีเหยาสัมผัสได้อย่างเรือนลาง ถึงคลื่นปานอัคคีอันร้อนแรงที่พุ่งออกมาจากส่วนลึกของหลุม นี่ก็คือมหาค่ายกลเคลื่อนย้ายที่สามารถส่งผู้บำเพ็ญตนไปยังดาวสุดขอบฟ้า ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า หนึ่งหมื่น ปีแสง ปืนใหญ่กำเนิดสวรรค์ เหมิงเหวยหยางยืนอยู่ด้านหน้าของห้องโดยสารกล่าวอย่างภาคภูมิใจ เนื่องเพราะมหาค่ายกลเคลื่อนย้ายชุดนี้มีขนาดใหญ่เกินไป และขนาดของรางส่งที่จำเป็นก็ยาวเกินไป หากสร้างบนพื้นดินจะไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องแรงส่ง และแหล่งพลังงานที่จะนำมาใช้ ดังนั้นปืนใหญ่กำเนิดสวรรค์ได้แต่สร้างไว้ใต้ดิน หลุมลึกที่เจ้าเห็นในตอนนี้ก็คือรางปล่อยกระสวยของปืนใหญ่กำเนิดสวรรค์ เหตุผลที่เราเลือกหุบเขาแห่งนี้ เนื่องเพราะใต้ผืนดินของที่นี่มีฐานแมกมาที่ยังคงปะทุอยู่ตลอดเวลา เป็นแหล่งกำเนิดเพลิงพิภพที่เปี่ยมไปด้วยปราณอัคคีอันทรงพลัง พร้อมที่จะปะทุขึ้นสู่ผืนดินได้ทุกเมื่อ ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของอักขระยันต์นับแสนชุด ปราณอัคคีอันแรงกล้าจะเปลี่ยนเป็นแหล่งพลังงานบริสุทธิ์และมั่นคง ใช้สำหรับขับเคลื่อนการทำงานของปืนใหญ่กำเนิดสวรรค์ ถึงยามนั้นด้วยพลังที่เทียบได้กับภูเขาไฟระเบิด จะส่งกระสวยดวงดาวออกไปไกลหนึ่งหมื่นปีแสง